พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น เวลานั้นบรรดาศิษย์ทูลพระเยซูเจ้าว่า ใช่แล้ว บัดนี้พระองค์ตรัสอย่างชัดแจ้ง มิได้ใช้อุปมาใดๆ บัดนี้พวกเรารู้ว่าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง และไม่จำเป็นที่ใครจะทูลถามพระองค์อีก ดังนั้นเราจึงเชื่อว่าพระองค์ลงมาจากพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า บัดนี้ท่านทั้งหลายเชื่อแล้วหรือ จะถึงเวลาและเวลานั้นก็มาถึงแล้ว ที่ท่านทั้งหลายจะกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง และจะทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่อยู่คนเดียว เพราะพระบิดาทรงอยู่กับเรา เราบอกเรื่องเหล่านี้กับท่านแล้ว เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่อย่าท้อแท้ เราชนะโลกแล้ว ข้อคิดจากพระวรสาร ด้วยทรงทราบทุกสิ่ง แม้แต่ความคิดในจิตใจของบรรดาศิษย์ที่พากันสงสัยว่า อีกไม่นานท่านจะไม่เห็นเรา หมายความว่าอะไร พระเยซูเจ้าทรงอธิบาย จนกระทั่งพวกเขาเชื่อว่าพระองค์มาจากพระเจ้า แต่แม้มีความเชื่อแล้ว พระองค์ก็ทรงทราบดีว่าพวกเขามีความอ่อนแอ มีความผิดพลาด และจะละทิ้งพระองค์ในยามที่พระองค์ต้องการพวกเขามากที่สุด กระนั้นก็ตาม พระองค์ยังทรงรัก ให้อภัย และไว้วางใจพวกเขา และที่สำคัญเหนืออื่นใดก็คือ พระองค์ทรงห่วงใยความรู้สึกของพวกเขาเมื่อพวกเขาสำนึกผิด มากกว่าจะคิดถึงความผิดที่พวกเขาได้กระทำต่อพระองค์เสียอีก นี่แหละการให้อภัยแบบพระเยซูเจ้า